เสร็จแล้วนะครับ งานเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมคอยล์ร้อนแล้วก็ ชุด ตัว cap run นะครับ ของมอเตอร์พัดลมครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์ เป็นแอร์ วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์นะครับ คณะแม่ชี ตอนนี้ก็อยู่บนดาดฟ้านะครับ สูงอยู่พอสมควรนะครับ ก็มีหลายช่างครับที่มาซ่อมที่นี่ครับ ขึ้นมา แต่ละรอบแต่ละครั้งก็ มีความผิด แปลกของตัวคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่นะครับ บางตัวก็โดนแกะรื้อแล้วก็ไม่ได้ขันน็อต ก็มี ใส่น็อตไม่ครบก็มีนะครับ
มานี่ ผีดิ เอาดิ
<coughs> ให้บักดีมเปิดเบรกเกอร์เปิดแอร์เบิ่งดูว่า มอเตอร์มันหมุนได้ปกติอยู่บ่ มันทำงานได้ปกติบ่ให้ ไปขึ้นเบรกเกอร์เปิดแอร์ลองเบิ่งไป
ดีมเปิดเป็นอยู่บ่วะ
เดี๋ยวกูลองไปดู
เยี่ยมบันไดคนละฝั่งก่อนดิ น้อง เยี่ยมบันไดคนละฝั่งก่อน